สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาผ่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนนี่นะครับ คือผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึงวันที่ 13 เมษายน นะครับ ซึ่งในเดือนที่ผ่านมาดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง เช่นเดียวกันกับในเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายน 2563 นี่นะครับ ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน เช่นในวันที่ 4 ดาวพุธย้ายเข้าราศีตุล วันที่ 14 ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีมังกร วันที่ 16 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพิจิก วันที่ 18 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล วันที่ 24 ดาวเกตย้ายเข้าราศีธนู และวันที่ 25 นะครับ ดาวพุธย้ายเข้าราศีพิจิก ซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตรในเดือนนี้มีดาวดวงเดียวนะครับ ก็คือดาวศุกร์ ในราศีตุลให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวพฤหัสบดีและดาวราหู ซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนยังไงนั้น เรามาดูในด้านแรก นะครับ ดวงลักษณะตัวตนโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมีน ดาวเจ้าเรือนนะครับ ตนุคือดาวพฤหัสบดีไปสถิตในภพลาภะ ตนุไปลาภะจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดในเรื่องเงินเงินทองทอง มุ่งเน้นไปในเรื่องผลประโยชน์รายได้เป็นหลักเป็นส่วนใหญ่ นะครับ และท่านมักจะมีโชคมีลาภอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่นะ ในเดือนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยต้อง ลำบากไม่ตกอับสักเท่าไหร่นะชีวิตของท่าน มีเพื่อนฝูงมีญาติสนิทมิตรสหายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ นะครับในเดือนนี้ท่านจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และมักจะได้ลาภลอยบ่อยๆ และดาวอังคารนะครับ มากุมลัคนา ซึ่งดาวอังคารที่กุมลัคนาตรงนี้ได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักร ก็จะส่งผลให้นะครับ ดาวอังคารเนี่ยนะครับมาจากภพกระดุมพระมากุมลัคนาก็จะส่งผลให้ สถานะทางการเงินของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะมั่นคง มีเงินเก็บมีเงินฝากหาเงินเก่งหาเงินคล่อง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ชาวลัคนาราศีมีนก็สามารถที่จะมีแนวทางในการหาเงินในการหารายได้อยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้คือในด้านที่1 ลักษณะโดยทั่วไปนะครับ ด้านที่2 ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอังคาร ไปสถิตในภพตนุ กระดุมพระไปตนุก็จะส่งผลให้ในเรื่องของการเงิน ก็มักจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะครับ ทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรือง ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์แล้ว ในด้านการเงินแล้ว ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าท่านจะไปพูดคุยในเรื่องของการเงิน ในเรื่องผลประโยชน์ ท่านก็มักจะได้เปรียบคนอื่น เจรจาต่อรองในเรื่องนี้ท่านจะได้เปรียบคนอื่นอย่างมาก นะครับ และชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ ท่านจะหยิบจะจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ถือว่ามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ขาดมือ จึงทำให้มีเงินเหลือเก็บเหลือฝาก ไว้ใช้ในการลงทุนในการดำเนินชีวิตในอนาคตของท่าน และชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีการบริหาร การเงินที่เก่ง บริหารการเงินที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ หรือบางครั้ง อยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย มีคนเอาเงินมาให้ถึงที่ ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าลาภลอยนี่นะครับ ซึ่งถือว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถือว่าดีมากนะครับ ในด้านการเงิน ต่อมา ดวงการงาน ดวงการงานของชาวลัคนาราศีมีนนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสบดี ไปสถิตในภพลาภะและในเรือนลาภะนี่ มีดาวเกต ดาวเสาร์มาสถิตกุมลัคนาในส่วน นะครับ ในเรื่องของการงาน ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับ กัมมะไปสถิตลาภะมักจะได้ลาภจากการงาน จากการทำงาน จากการประกอบอาชีพ มีงานเข้ามาหาโดยที่ท่านไม่ต้องวิ่งเข้าไปหางาน มีงานให้ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่า ท่านจะตกงานในเดือนนี้นะ ถึงแม้ว่าท่านจะตกงาน มันก็มีงานอื่นมาให้ท่านทำอย่างต่อเนื่อง และดาวเสาร์ นะครับ เข้ามาอยู่ในเรือนการงาน ก็จะส่งผลให้อาชีพการงานของท่าน เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรนะ เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรในการเลี้ยงชีพ ในการประกอบอาชีพ ในการทำงาน เป็นคนที่มีระเบียบวินัย เพราะฉะนั้นท่านจึงมีโอกาสที่จะได้เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นผู้จัดการ นะครับ ในเรื่องของการงาน ในด้านที่3 ก็จะประมาณนี้ ด้านที่4 ดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีมีน นะครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ คือดาวพุธไปสถิตในราศีตุลในภพมรณะร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ดาวพุธจะอยู่ที่ราศีตุล ก่อนที่จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้ นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้คู่ครองที่เป็นประเภทพ่อม่ายแม่ม่าย ชีวิตสมรสชีวิตแต่งงานของท่าน ไม่ค่อยราบรื่น มีปัญหามีอุปสรรค ซึ่งในเดือนนี้ถือว่าดวง ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังเป็นดวงที่ยังไม่เหมาะสม ที่จะ จัดแต่งงานจัดงานมงคลสมรสนะครับจัดงานแต่งจัดงานมงคลสมรสซึ่งช่วงนี้ ก็ เรียนรู้ ซึ่งกันและกันไปก่อน นะครับอยู่ด้วยกันไปก่อนอย่าเพิ่งไปแต่งงานอะไรนะครับและ คู่ครอง คนรักของท่านจะนำมาซึ่งความทุกข์ใจความเดือดร้อน ให้กับท่านหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องพลัดพรากจากกันจากคู่ครองคู่ครองมีอายุสั้น หรือคู่ครองทำตัวลึกลับเป็นคนต่างถิ่นต่างที่ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้คนโสด นะครับในเรื่องของความรักคนโสด มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์แต่ไม่มากที่จะได้พบเนื้อคู่ นะครับพบคู่ครองแต่ก็จะเป็นพวกพ่อม่ายแม่ม่าย ก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันแต่มันก็ไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่นี่นะครับคนโสด ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวแล้ว คู่ครองคนรัก จะทำให้ท่านทุกข์ใจทำให้ท่านเดือดร้อน หรือเขาอาจจะอายุสั้นกว่าท่านจากไปก่อนท่านหรือจาก ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะครับสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วอันนี้คือในเรื่องของความรักซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวล ตั้งแต่เริ่มต้น คือดวงชะตาโดยทั่วไปของชาวลัคนาราศีมีน ไม่ได้เฉพาะเจาะจง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับซึ่งมันก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ซึ่ง ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาเป็นครั้งแรก ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนพฤศจิกายน 2563 จงมีความสุขความเจริญเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ